ซ่อมกีตาร์ขอนแก่น สวัสดีครับ ต่อกันอีกคลิปที่สองนะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการทำงานนะครับ ระหว่างการทำงานของทางช็อป แก้ในเรื่องของ action ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ องศาสะพานสาย องศา saddle นะครับ แก้ไปเรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปเราจะทำการแก้ไขในเรื่องของ fret นะครับ เดี๋ยวจะรื้อ fret ต้นคอออกแก้ไขในจุดที่เกิดปัญหานะครับ จุดที่ไม่ดี จุดที่มันมีข้อสงสัยแล้วก็ที่เช็คได้นะครับ ว่าเกิดปัญหา นี่เดี๋ยวทำการรื้อนะครับ รื้อ fret ขึ้น ตัว fret กับ fretboard เนี่ยมันจะมีความสอดคล้องกันนะครับ ถ้าตัว fretboard สวย fret ก็จะสวยไปด้วยนะครับ ถ้าตัว fretboard เริ่มมีอาการจากการใช้งานนะครับ เขาจะเป็นหลุมเป็นร่องเป็นริ้วลงไปครับ มาดูในเรื่องขององศาสะพานครับ เดิมทีเนี่ยที่ไม่เคยมีองศานะครับ ตอนนี้มีองศามาแล้วนะครับ เรียบร้อย แต่มันน่าเสียดายตรงนิดหน่อยนะครับ ตรงที่ว่าตัว saddle ตัวนี้ถูกการปรับปาดด้านท้ายไปแล้วนะครับ ทางช็อปกำลังพิจารณาให้นะครับ ว่าจะใช้ของเดิม หรือว่าจะทำการเสริมหรือว่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับ <coughs> action ความสูงสายของ fret สิบสอง นะครับ เดี๋ยวมาดูจากเดิมเนี่ยค่าที่แล้วอันที่แล้วนะครับ ก่อนทำเนี่ยรู้สึกจะเป็นจุดหนึ่งสองนะครับ จุดนี้นี่ค่านี้จุดหนึ่งสองเดี๋ยวตอนนี้มาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ชุด หก อี มาแล้วนะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปดห้า ค่านี้ มันแก้ได้นะครับ เรื่องของ action เนี่ย แต่ต้องมีความเข้าใจเขา แล้วก็ต้องแก้ให้ถูกจุดจริงๆนะครับ ถ้าแก้ไม่ถูกจุดจริงๆ ก็อย่างที่ทางช็อปเคยบอกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะไปพากันฝน saddle จนหมดนะครับ จนหมดจนเกลี้ยงเลย แล้วกีตาร์บางตัวเนี่ยเขาต้องการมุมองศาตัวนี้เพื่อการกดนะครับ การกระจายแรง การกดน้ำหนักให้ลง piezo ในการกดน้ำหนักให้ลงที่ร่องสะพานนะครับ แต่ตัวนี้ระบบการรับเสียงเขาเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเขาจะมีอ่าเป็นจุดรับเสียงที่มาพิงที่มาพิงตรงนี้นะครับ พิงสามจุดตรงนี้ แต่ก็โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย saddle เนี่ยจะต้องมีให้เหลือการทำงานนะครับลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเล่นในเรื่องของ fret นะครับ fret ไม่ดีก็เปลี่ยนทิ้งไปเลยนะครับ ทางพี่เจ้าของต้องการความเนี้ยบนะครับสำหรับกีตาร์ตัวนี้ต้องการความเนี้ยบทำให้ดี เพราะฉะนั้น fret เนี่ยจัดการได้เลยนะครับ หรือเปลี่ยนใหม่เลย ไม่ต้องไปทนใช้นะครับว่ากีตาร์แบรนด์นี้แบรนด์ high-end ด้วยอย่าไปปล่อยให้ fret สึกเดี๋ยวตัว fretboard เกิดปัญหาอีกนะครับ แก้ได้แก้เลยนะครับ ทางช็อปมีศักยภาพในการแก้อยู่แล้วนะครับ fret งาน fret เราไม่เซตหลบนะครับ เราแก้ไขแก้ได้และแก้เลย ก็เดี๋ยวตามดูคลิปต่อไปนะครับ คลิปที่สาม ตอนนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ